สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบเจ็ด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ไปพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้าใสๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ได้ไปพร้อมกับทะเบียน หก กไก่จอจาน สามเจ็ดเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโตโยต้าเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วค่ะคันนี้ ก็ได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ยังจะได้เป็นกระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าได้เป็นลายเหมือนรังผึ้งนะคะ โทนสีส้มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ตกแต่งด้วยสี pink gold นะคะ แบบนี้เลย คอนโซลหน้านะคะ แล้วก็แผงประตูตกแต่งด้วยสี pink gold นะคะ มีสำเนารถนะคะให้ อันนี้จะเป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วก็มีเป็นคู่มือรถค่ะ น็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย อ่า ในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆสวยๆอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆอยู่เลยนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ โครงสร้างแท้นะคะ ทั้งคันแน่นอน ภายในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้สองจุดด้วย มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ โลโก้ตัวอักษรต่างๆนะคะ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ ติดอยู่ครบเลย มาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ทั้งคันแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ไปพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยสี pink gold นะคะ สวยๆเลย พวงมาลัยนะคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ เงาๆเลย ได้เป็นกระจกออโต้นะคะ หนึ่งบานด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ นี่หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย รอยเชื่อมต่างๆนะคะ รอยซีลนะคะ รอยซีลก็ซีลแท้ซีลเดิมนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ ภายในนะคะ ก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ให้ครบเลย โครงสร้างนะคะ ด้านในก็โครงสร้างเดิมเลยค่ะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะ คานหน้านะคะ สวยๆเลย ไม่มีคดมีงอนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ คานหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลย น็อตที่ฝากระโปรงหน้านะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนนะคะ ติดอยู่ครบเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า อี ปี สิบเจ็ด นะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อแน่นอนค่ะ รับประกันนะคะ คัดคุณภาพเกรด เอ นะคะ ให้คุณลูกค้าทุกคันเลย สำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ